สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับ
พาเพลิน วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะหนูมันตา
วันนี้เราอยู่ที่ท่าน้ำค่ะ
<laughs> อยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูทางรถไฟสายมรณะกันนะคะ เราคนเมืองกาญนะคะ เราก็ต้องพาคุณผู้ชมไปเที่ยวสะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ เพราะเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปนะคะ วันนี้ตามหนูมันตากับแม่เอ๋ไปกันเลยค่ะ
ไปกัน
Come on.
เดี๋ยวมาทางนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหัวรถจักรค่ะ หัวรถจักรเก่าสมัยที่ใช้ไอน้ำอะค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เก่ามากนะคะ ไม่มีแล้วค่ะ ตอนนี้ที่เขาเอามาแสดงโชว์นะคะ แล้วก็นู้นก็จะเป็นเหมือนรถลากค่ะ ตรงนู้นนะคะก็เป็นเหมือนรถลากค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จะมีหัวรถจักรหัวเล็กอีกหัวหนึ่งนะคะ แสดงโชว์อยู่ข้างๆกัน เดี๋ยวเราไปสะพานข้ามแม่น้ำแควกันนะคะ แต่ก่อนไปเดี๋ยวเราไปเดินชมตลาดฝั่งทางนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเดินข้ามสะพานข้ามแม่น้ำแควไปฝั่งนู้นค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูอะไรฝั่งนู้นนะคะ ที่คุณผู้ชมต้องเซอร์ไพรส์แล้วก็ชอบแน่นอนเลยค่ะเดี๋ยวตามเราไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
มีขายหมวก มีขายสินค้าหลากหลายมากเลยค่ะ นี่มีหมวกหลายแบบมากเลย พัดก็มีนะคะ ใครมาร้อนๆ เลือกซื้อพัดได้หลายแบบเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงอาหารนะคะ มีร้านอาหารหลายอย่างเลยค่ะ คุณผู้ชม ถ้าใครมาหิวๆ มาพักทานอาหารดื่มน้ำพักเหนื่อยที่นี่ได้นะคะ จะมาแวะก่อนข้ามสะพานหรือว่าไปเดินเที่ยวสะพานก่อนแล้วก็มาแวะก็ได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันต่อค่ะ คุณผู้ชม และที่นี่ก็จะเป็นที่ที่สาวๆหลายคนชื่นชอบ แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของแม่ด้วยค่ะ ก็คือตลาดพลอยค่ะ ถ้ามาเมืองกาญนะคะ ก็ส่วนมากเลยบางคนนะคะ ก็จะมาที่ตลาดพลอยนะคะ มาดูพลอย เพราะเมืองกาญจนบุรีเราขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ เรื่องพลอย ก็เรามีอำเภอบ่อพลอยค่ะ เพราะฉะนั้นพลอยเมืองกาญดีอย่างนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมเข้ามาอย่าลืมแวะมาดูกันนะคะ มีแต่เครื่องประดับสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ แม่เอ๋ยังชอบมาเดินดูบ่อยๆเลยค่ะ ได้มาแล้วค่ะ ของที่ระลึกจากสะพานข้ามแม่น้ำแคว กำไลข้อมือ สวยมากเลยค่ะ มีสวยๆทั้งหลายแบบนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย ไปดูกันต่อค่ะ ค่ะและนี่ก็คือที่ไหนคะหนูมันตา
ก็คือสะพานแม่น้ำแควค่ะ
สะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งนู้นกันนะคะ เดินข้ามสะพานไปฝั่งนู้นกัน หนูมันตาพร้อมไหมคะ
ค่ะ
พร้อมค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
ไปเลย
ค่ะเราก็ไปกันเลยค่ะคุณผู้ชมไปฝั่งนู้นวันนี้คนเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าเป็นวันหยุดค่ะวันหยุดยาวด้วยค่ะ หยุด4 วันติดกัน4 วัน มากลางวันเลยค่ะแดดจะค่อนข้างแรงนิดนึงอย่าลืมเตรียมหมวกและร่มมาด้วยนะคะไปเราไปกันเลยค่ะหนูมันตา <laughs> โอเคไปค่ะ ไปเลยค่ะคุณผู้ชม วันนี้คนค่อนข้างเยอะค่ะ
ให้เขาคนมาให้
แต่ว่าบนสะพานเขาก็ จะทำทางเดินไว้ให้เดินสะดวกนะคะ อ่ะ เดี๋ยว ตามหนูมันตาไปเลยค่ะ Hello <laughs> อากาศร้อนค่ะเด็กน้อยแก้มแดงมากเลยหนูมันตาหันมาอีกทีสิคะ <laughs> แก้มแดงมากเลยค่ะ นักท่องเที่ยวก็จะแวะถ่ายรูปกัน ตามข้างทางนะคะ
เรือไม่ไปชม
<laughs> ข้างหลัง ก็จะมี
คน
เป็นวิหารจีนค่ะมีวัด <laughs> โอเคแล้วตรงนี้ ก็จะเห็นร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารชื่อดังของตัวที่ตรงสะพานข้ามแม่น้ำแควก็คือโฟติ้งค่ะ ก็จะเป็นแพอาหารลงมาทาน ที่แพด้านล่างนะคะ เปิด 10 โมงถึง 4 ทุ่มเลยไปนู้นก็จะเป็นคีรีธาราแล้วก็จะเป็นล็อบทางเส้นนี้ค่ะจะมีร้านอาหารนะคะ
คีรีมัน
<laughs> มีร้านอาหารที่ วิวสวยอาหารอร่อยหลายร้านเลยค่ะตลอดทั้งแถวนี้เลยนะคะ ก็คุณผู้ชมถ้ามาเนี่ยก็อย่าลืมแวะนะคะลองชิมเลือกได้เลยค่ะว่าสะดวกชอบวิวร้านไหนนะคะส่วนมากอาหารจะรสชาติดีทุกร้านเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็มาถึงกันแล้วค่ะ ตลาดค่ายเชลยศึกค่ะ ข้ามจากสะพานข้ามแม่น้ำแควฝั่งนู้นมานะคะ ข้ามมาฝั่งนี้ จะมีของขายเยอะแยะเลยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราลงไปดูกันนะคะว่ามีอะไรขายกันบ้างค่ะ เราจะเดินไปจนสุดท้ายแล้วก็ไปลงตรงนู้นก็ได้นะคะ หรือจะลงตรงนี้ก็ได้นะคะ มีบันไดให้ลงตรงนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวแม่กับหนูมันตาจะลงบันไดตรงนี้นะคะ
หนูมันตาลงไปแล้วนะคะ
ค่ะ ไอติมหลอดดับร้อน รสอะไรคะเนี่ย โค้กปะ ไปกันต่อเลยค่ะ
ป้า
Okay.
บอกว่าจะมารอรับ
อ๋อ เดี๋ยวป้าจะมารอรับค่ะ
แล้วไหนอะป๊า
<laughs> เดี๋ยวป้ามาค่ะ ตรงนี้มีร้านเช่าชุดญี่ปุ่นแต่งถ่ายรูปด้วยนะคะ คุณผู้ชม ใครต้องการรำลึกความหลังนะคะ โกโบริ เราไปเดินดูต่อค่ะว่ามีร้านอะไรกันบ้าง ข้ามมาถึงตลาดค่ายเชลยศึกแล้วค่ะ คุณผู้ชม คือที่เนี่ยน่ะมาได้สองทางนะคะ คือคุณผู้ชมจะข้ามมาจากสะพานข้ามแม่น้ำแควฝั่งโน้นเหมือนที่แม่กับหนูมันตา เดินมาก็ได้นะคะ หรือว่าคุณผู้ชมจะขับรถมาก็ได้ มีทางรถค่ะ ซึ่งเดี๋ยวป้าหมีเนี่ยจะขับรถวนมารับแม่กับหนูมันตานะคะ แม่กับหนูมันตาก็จะไม่ได้เดินกลับไปฝั่งโน้นค่ะ เราก็จะกลับมาทางนี้เลย มาได้สองทาง ทางรถมายังไง เดี๋ยวแม่จะปัก GPS เอาไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เราไปเดินดูตลาดกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง หนูมันตาเป็นไงคะเต็มหลอด
7 บาท
ยัง enjoy อยู่ค่ะ อากาศร้อนค่ะ ประมาณช่วงกลางวัน ต้องดับร้อนหน่อย
มาตอนเย็นๆนะคะ
เอามาตอนเย็นก็จะดีค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสะดวกเดินทางกลับเนี่ยช้าหน่อยนะคะ ก็มาตอนเย็นหรือว่าพักที่เนี่ยค่ะ มาเดินตอนเย็นๆตอนมืดๆนะคะ บรรยากาศดีค่ะ
ตอนมืดอาจฝนตกนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวไปเดินดูร้านค้ากันค่ะคุณผู้ชม นี่ก็จะเป็นหมวกนะคะ ขายหมวกสวยๆหลายแบบเลยค่ะคุณผู้ชม กระเป๋าส่วนมากก็จะเป็นงานฝีมือนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกหินสีค่ะ หินสีร้อยเป็นข้อมือ เป็นสร้อย หลายอย่าง ที่นี่พอมาเดินจริงๆแล้วจะไม่ร้อนมากนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยดั้งเดิมเลยเนี่ยก็จะมีต้นไม้ใหญ่ค่อนข้างเยอะ ร้านค้าก็จะแทรกอยู่ตามต้นไม้ใต้ต้นไม้อะค่ะ
ไหนคุณพ่อเหรอคะ
เพราะนั้น จะไม่ร้อนมาก เราเดินดูตลาดก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าหมีจะมารับค่ะ
ไหนปิดาเหรอคะ
<laughs> ไหนคะ เด็กน้อยเดินตามหาบิดาค่ะ ใช่ไหมคะ
มารดาอยู่กับเด็กน้อยค่ะ
<laughs> เด็กน้อยก็เลยเดินตามหาใครคะ
บิดา
บิดาค่ะ มีชิงช้าด้วยค่ะ เด็กน้อยหนูมันตาก็เลย หยุดค่ะ ขอหยุดเล่นตรงนี้ เล่นชิงช้าตรงนี้ก่อนนะคะ เล่นเพลินเลยค่ะ ซื้อน้ำทานกันค่ะคุณผู้ชม
Okay.
ก็ ป้าเป็นสายกาแฟก็เลยซื้อกาแฟเอาใจป้าหน่อยค่ะ เพราะว่าป้ามารับเราแล้ว มีคนมารับแล้วค่ะ ได้กลับบ้านแล้ว ร้านอาหารมีหลายอย่างเลยค่ะคุณผู้ชม
Okay.
อันนี้ลูกชิ้นนึ่งสมุนไพรข้าวไข่เจียว โอ้โห เห็นแต่ละร้านแล้วอยากจะทานทุกอย่างเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ กาแฟตลาดค่ายเชลยศึก กินหมดแก้วนี้รับรองคืนนี้ฟ้าหลับจนพรุ่งนี้เลยค่ะตื่นจนพรุ่งนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไป ดูที่อื่นกันต่อนะคะ ว่ามีอะไรอีกบ้าง หนีหนูมันตามาดูเสื้อผ้ากันค่ะหนูมันตาเล่นชิงช้าอยู่ เดินไปดูเสื้อผ้ากับแม่เอ๋นะคะ แถวนี้จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าค่ะสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นแบบพื้นเมืองนะคะแถวนี้แม่เอ๋ชอบ เห็น อยากได้ผ้าถุงที่เป็น แบบป้ายๆอ่ะ กระโปรงป้ายอ่ะ ไปตามหากันค่ะ
เรื่องอะไร
มาแล้วสวยไหมคะลูก
มันตามมาแล้วเหรอคะ
ค่ะ
เล่นชิงช้าสนุกไหม
แต่หนู
ข้างในมีสวยๆเยอะเลย ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะ
คืออะไรอะคะ
มีแพ้อ่ะ มีแพ้ด้วยค่ะ มีป้อนนมแพ้ มีป้อนนมแพ้ด้วยค่ะ คุณผู้ชม ป้อนเลยค่ะ
ป้อนยังไงล่ะไม่มีนม
ป้าไปเอานมคุณป้ามาเลย
ป้าไม่เป็นไรตรงนี้
ป้อนนมแพ้10 บาทค่ะ
10 บาทนี่มัน20
ค่ะ เดี๋ยวให้คุณป้าทอนนะคะ
ไปหมดเลย
เรามาเดินเที่ยวกันต่อค่ะคุณผู้ชม ของขายเยอะแยะเลยค่ะ ที่นี่นอกจากมีตลาดที่เดินซื้อของช้อปปิ้งตอนกลางวันแล้วนะคะ กลางคืนที่นี่ก็จะมี ร้านอาหารแล้วก็มีดนตรีฟังเป็นที่พบปะสังสรรค์ หรือว่านัดกัน มา ชมบรรยากาศ ริมน้ำแควใหญ่ตอนกลางคืน แล้วก็เห็นวิวสะพานข้ามแม่น้ำแควด้วยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวแม่มีภาพสวยๆตอนกลางคืนมาฝากด้วยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
สนุกไหมคะคุณผู้ชม
สนุกค่ะ
<laughs> ยังไงถ้ามาเที่ยวสะพานข้ามแม่น้ำแควอย่าลืมข้ามมาเที่ยวตลาดค่ายเชลยศึกฝั่งนี้ด้วยนะคะ มีของขายแยะ อาหารก็เยอะเลยค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของหนูมันตา เป็นกำลังใจให้หนูมันตาด้วยนะคะ วันนี้หนูมันตาขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย